สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 6 มิถุนายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ผู้ที่นำสินค้าลอกเลียนแบบเข้ามาในไต้หวัน จะถูกยึดและถูกปรับเป็นเงิน 3 เท่าของมูลค่าสินค้า จึงขอเตือนให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวัง เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดี ผู้คนจำนวนมากนิยมซื้อสินค้าลอกเลียนแบบแบรนด์เนมจากประเทศไทยและจีนในอดีตหากมูลค่ารวมไม่เกิน 5,000 เหรียญไต้หวัน เมื่อตรวจพบจะถูกยึดแต่ไม่มีการปรับเงิน ล่าสุดกระทรวงการคลังและกรมศุลกากรไต้หวันได้แก้ไขกฎหมาย โดยยกเลิกการยกเว้นโทษสำหรับสินค้ามูลค่าไม่มาก ผู้ที่พกพาของลอกเลียนแบบไม่ว่าจะมูลค่าเท่าใด จะต้องถูกปรับในทุกกรณีอย่างไรก็ตามประชาชนจำนวนไม่น้อยยังคงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับแนวทางการบังคับใช้กฎหมายในทางปฏิบัติ อาทิกรณีที่นักท่องเที่ยวไม่ทราบว่าตนได้ซื้อสินค้าลอกเลียนแบบ รวมถึงข้อกังวลเกี่ยวกับความสามารถของเจ้าหน้าที่ศุลกากรในการตรวจสอบแยกแยะระหว่างสินค้าของแท้และของปลอม ขณะนี้กรมศุลกากรยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติและหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ จึงขอให้ประชาชนใช้ความระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้าในต่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดี คุณผู้ชมคะหลายประเทศมีการคาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นลูกแรกของปีนี้จะก่อตัวขึ้นในสัปดาห์หน้า ด้านกรมอุตุไต้หวันไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าคืนวันพุธหน้าพายุไต้ฝุ่นอาจเริ่มเข้าใกล้ไต้หวัน
最快是礼拜三晚上，然后慢一点则是在礼拜四的这段期间，这个热带系统可能会离得台湾是比较近一点点。
ขณะนี้ความรุนแรงและตำแหน่งของพายุไต้ฝุ่นยังมีความไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของกำลังมวลอากาศมรสุมในแปซิฟิกซึ่งยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าพายุไต้ฝุ่นมีแนวโน้มสูงที่จะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ โดยอาจเข้าใกล้ไต้หวันและไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าอาจจะเข้ามาในไต้หวันโดยตรง นอกจากนี้พายุลูกนี้ยังเป็นระบบพายุเขตร้อนขนาดใหญ่ที่ได้รับแรงหนุนจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลให้มีความชื้นสูงมาก เมื่อคืนนี้ที่เขตหยงคังนครไถหนาน เกิดเหตุแก๊สรั่วเจ้าหน้าที่ได้เร่งอพยพชาวบ้านในรัศมี 300 เมตร ออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน โดยในคืนเดียวกันยังเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่คลังสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองเจียอี้ เนื่องจากในคลังสินค้ามีสิ่งของจำนวนมาก ประกอบกับอาคารโดยรอบสร้างด้วยสังกะสีทำให้เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ร้านค้า 7 แห่งได้รับความเสียหาย
คลังสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองเจียอี้ เกิดเหตุเพลิงไหม้ในช่วงค่ำของวันที่ 5 มิถุนายน โดยไฟลุกลามไปถึงย่านการค้าถนนจงซาน หน้าสถานีรถไฟเจียอี้
伊遐两间连做伙，吼，两间连做伙烧起来烧足大。
เพลิงไหม้เผาร้านค้าริมถนนจงซานถึง 7 คูหา หน่วยดับเพลิงรีบไปถึงที่เกิดเหตุและเร่งฉีดน้ำดับไฟ แต่เนื่องจากภายในคลังสินค้ามีสิ่งของจำนวนมาก ไฟจึงดับได้ยาก และบริเวณใกล้เคียงมีอพาร์ตเมนต์ เจ้าหน้าที่จึงรีบอพยพชาวบ้านและผู้ประกอบการร้านค้าในบริเวณใกล้เคียงรวม 14 ครัวเรือน
烧了
ช่วงเช้าของวันที่ 6 พื้นที่หน้าร้านที่ได้รับผลกระทบถูกล้อมห้ามเข้า ขณะที่ภายในจุดเกิดเหตุเกิดไฟคุและมีควันหนาแน่นอีกครั้ง แต่โชคดีที่สามารถดับได้ภายในเวลาราว 2 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงยังคงประจำอยู่ที่จุดเกิดเหตุอย่างระมัดระวัง พร้อมเร่งตรวจสอบสาเหตุของเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำป้องกันเหตุฉุกเฉิน และปิดล้อมพื้นที่โดยรอบ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 5 ในย่านหยงคัง เมืองไถหนาน เมื่อประชาชนได้กลิ่นแก๊สอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าตรวจสอบและพบก๊าซไวไฟในอากาศ จึงรีบวางแนวฉีดน้ำเพื่อความปลอดภัย พร้อมอพยพผู้คนในรัศมี 300 เมตร และปิดถนนโดยรอบ เนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่บนเส้นทางจราจรสายหลักของหยงคัง และอยู่ใกล้โรงเรียนกับโรงแรม ทำให้ชาวบ้านวิตกและตกใจ แต่โชคดีที่เหตุการณ์สงบลงโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมที่ชื่นชอบการเดินป่าต้องระวังนะคะ จากสถิติของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไต้หวันพบว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ภูเขารวม 3,450 ครั้ง โดยกรณีหลงทางเกิดขึ้นมากที่สุด โดยเหตุนี้บริษัทโทรคมนาคมของไต้หวันจึงเตรียมติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์และป้ายบอกทางเพิ่มบริเวณเส้นทางเดินป่ายอดนิยม
มีประชาชนขึ้นไปปีนเขากู้กวานชีชงและเกิดหลงติดอยู่ในป่า โชคดีที่ยังมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ จึงสามารถขอความช่วยเหลือได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเดินลุยความมืด เพื่อนำตัวเขาลงจากเขา กรมป่าไม้ระบุว่าเส้นทางของเขากู้กวานนั้นมีความซับซ้อนและเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุในเขตภูเขามาก จึงได้เพิ่มจำนวนป้ายเส้นทางจากเดิมติดตั้งทุกๆ 500 เมตร ปรับเป็นทุกๆ 100 เมตร
所以我们现在就渐渐的在100公尺就设计一面，往前面走大概100公尺，如果没看到我们的简易路标，就可以来回头或来寻找正确的一个路径。
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระบุว่าระหว่าง 10 ปีที่ผ่านมาทั่วประเทศมีเหตุการณ์อุบัติเหตุในเขตภูเขารวมทั้งหมด 3,000 กว่าครั้ง โดยหลงทางเป็นสาเหตุหลักคิดเป็นร้อยละ 37 และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเวลาหลงทางคือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพื่อปรับปรุงคุณภาพของสัญญาณ บริษัทโทรคมนาคมใหญ่ 3 แห่ง ได้เพิ่มการติดตั้งเสาสัญญาณและเข้าสำรวจสัญญาณในป่า ในเส้นทางยอดนิยมของนักปีนเขาได้มีการติดตั้งจุดที่สามารถใช้งานสัญญาณได้แล้ว 1,300 กว่าจุด ผู้เชี่ยวชาญยังเตือนด้วยว่า หากหลงทางในภูเขาไม่ควรตื่นตระหนกควรมุ่งหน้าไปยังสันเขาเพื่อหาสัญญาณขอความช่วยเหลือ
零线上面通讯大部分都还可以通，但是民众一旦走失的时候，他们的习惯往往是下溪谷，溪谷就是一个很狭窄的一个地方，所以溪谷的通讯效果都非常非常的差。
กิจกรรมปีนเขามีความเสี่ยงควรเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทางดาวน์โหลดแผนที่แบบออฟไลน์และเช่าอุปกรณ์ GPS หรือระบบติดตามผ่านดาวเทียมเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับความช่วยเหลือหากสัญญาณโทรศัพท์ไม่เสถียร
ช่วงนี้กระแสกล่องสุ่มจากจีนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกนะคะ โดยผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้ว สูงถึงประมาณ 250 ล้านเหรียญไต้หวัน ด้านผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเสน่ห์ของกล่องสุ่มอยู่ที่การลุ้นและความตื่นเต้นตอนเปิดกล่อง ประกอบกับความรู้สึกโชคดีเล็กๆน้อยๆซึ่งสามารถช่วยเยียวยาจิตใจของผู้คนได้
ที่งานแสดงสินค้าในเมืองกวางโจวมีตุ๊กตาหมีดีไซน์น่ารักหลายแบบที่ดึงดูดให้เด็กๆอยากเล่นไม่ยอมกลับบ้าน
啊，这个，因为这个是我妈妈的信。
เมื่อเร็วๆนี้ประเทศจีนได้เกิดกระแสกล่องสุ่มโดยผู้ผลิตได้นำตุ๊กตาขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างหลากหลายมาย่อส่วนและบรรจุลงในกล่องทึบ เพื่อให้ลูกค้าได้ลุ้นระหว่างเปิดกล่อง หากไม่ได้ตัวที่ชอบก็มักซื้อเพิ่มเรื่อยๆ ส่วนตัวหายากอาจมีมูลค่าสูงขึ้นถึง 10 เท่า ด้วยต้นทุนที่ต่ำ แต่สร้างความรู้สึกผ่อนคลาย กลายเป็นความสุขเล็กๆที่จับต้องได้สำหรับคน
Surprised,
รุ่นใหม่ในช่วงเศรษฐกิจ
because with our Papa
จีนที่ซบเซา
Journey to the West series, we've truly integrated elements of 60% of that, which is relatively high.
ผู้ประกอบการ เผยว่าปัจจุบันกระแสกล่องสุ่มได้แพร่กระจายจาก เอเชียไปยัง ออสเตรเลียและยุโรป
The next major markets would be Australia.
โดย นอกจากรุ่นยอดนิยมอย่างลาบูบูและตุ๊กตาหมีแล้ว ยังได้เพิ่มตุ๊กตาที่มีความเป็นจีนเข้าไปด้วย
For example, the face-changing opera masks from Sichuan, the ancient zither-playing figures from classical Chinese history, and other elements of traditional culture.
ผู้ประกอบการระบุว่าแค่ช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมายอดขายกล่องสุ่มก็ทะลุ 60 ล้านหยวน หรือประมาณ 250 ล้านบาท และกลุ่มผู้บริโภคหลักก็คือกลุ่มรุ่นใหม่ Gen Z อย่างไรก็ตาม แม้ผู้ผลิตจะเร่งขยายตลาดต่างประเทศ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็เตือนว่ากระแสนิยมนี้อาจจะจางหายไปได้ทุกเมื่อ
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของนิทรรศการศิลปะ AI ที่อังกฤษ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ